ก็แยกเป็นน้ำกับเนื้อออกมา เอาน้ำเนี่ยเราไปหุงข้าว ไอ้ที่มันเป็นดอกเนี้ยเรารู้ว่าสีมันเนี่ยมันสีจางๆอย่างเงี้ยคือโอเคผ่านแล้วแต่ถ้ามันยังเข้มๆอยู่แสดงว่ามันยังต้องสามารถเอาสีไอสารแอนโทไซยานินออกมาจากไอ้ดอกนี้ได้อีกนะดอกนี้ก็สามารถกินได้หรือว่าจะเอาเป็นปุ๋ยก็ได้นะ แต่ถ้าเราไปหุงทั้งดอกเลยอ่ะมันจะทำให้สีไม่สม่ำเสมอการทำแบบนี้สีจะได้สีสม่ำเสมอข้าวจะน่ากินนะคะ
สารอาหารตัวนี้มันมีประโยชน์ยังไงบ้างคะ
สารตัวนี้เป็นสารต่อต้านความเสื่อมของเซลล์เป็นตัวบล็อกไม่ให้เซลล์มันเสื่อมมันเป็นคล้ายๆกับ antioxidation คือไปรวมตัวออกซิเจนทำให้เซลล์มันเสื่อมอิเล็กตรอนมันจะขาดไปแต่ตัวนี้มันจะบล็อกไว้ป้องกันไม่ให้เซลล์มันเสื่อมเพราะฉะนั้น มันจะช่วยทำให้ต้านความเสื่อมของเซลล์ถ้าเซลล์เสื่อมก็คือเซลล์จะไม่ดีอ่ะเช่นเป็นเซลล์มะเร็งมั่งเป็นโรคสารพัดโรคเนี้ยเกิดจากการเสื่อมของเซลล์ มันแต่ถ้าเซลล์เรามีสารตัวนี้เข้าไปบล็อกไว้เป็นตัวแทนมันก็จะทำให้เรา ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพในการทำงานของเซลล์คือเซลล์ก็ทำงานได้เต็มที่ ต้านความเสื่อม
เหมือนเคยได้ยินว่าจะมีผลกับผมกับฟันอะไรประมาณเนี้ยมันไปทำงานกันยังไงคะมันมันมันเชื่อมกันยังไง
ของเซลล์ ก็ ใช่ ถ้าสารตัวนี้นะสารตัวนี้มันเป็นสารสีอีกอย่างหนึ่งก็การที่ทำให้ผมมันดำเลือผมเนี้ย มันสามารถคืออวัยวะเป็นตัวที่สร้างสารซีโรโทนินอะที่ทำให้ผมสีดำอะผมเราเหมือนหลอดกาแฟใช่ไหมเพราะถ้าเรากินไขมันอาหารที่เป็นมันๆของหวานๆนี่มันจะไปทำให้อุดที่รูรูขุมขนอะที่หลุดที่รูอะมันทำให้สารไอซีโรโทนินไม่สามารถลงในหลอดในผมในผมในผมได้มันทำให้ผมก็ขาวเกิดจากความเสื่อมของการไม่สามารถสร้างสารนี้ได้แต่ว่าสารตัวนี้ก็ช่วยทำให้อวัยวะที่สร้างสารตัวนี้ทำงานได้ปกติดีขึ้นก็เลยสร้างสารได้เป็นปกติสามารถฟื้น ฟื้นให้เซลล์มันใหม่เหมือนต้นไม้ที่มันเหี่ยวๆอ่ะพอรดน้ำปุ๊บเนี่ยเอาสารเอาน้ำไปใส่ปุ๊บมันก็จะขึ้นสดชื่นแบบเดียวกับร่างกายเราพอใส่สารลงไปทำให้อวัยวะที่ทำงานดีขึ้นพอทำงานดีขึ้นเขาก็สร้างสารเมลาโทนินที่มันเป็นสีดำๆเนี่ยผมก็จะดำผมก็ไม่ค่อยขาวสังเกตจากตัวเองนะ ว่าตัวเองอายุหกสิบปีแล้ว <laughs> ในในในพ่อแม่พี่น้องด้วยกันอ่ะคนเดียวที่ผมไม่ดำไม่ไม่ขาวก็คือ <laughs> น้องสาวก็ผมขาวหมดเลยเอ๊ะทำไมอ้อมอยู่ที่อาหารการกินนี่เองคือเราไม่กินอาหารที่ไปทำร้ายเซลล์เช่นว่า เขียวจะไม่ค่อยกินพวกขนมพวกผลมงผลไม้มากนะเคยกินแล้วมันบวม <laughs> เป็นปัญหาก็เลยพยายามที่สุดที่จะไม่กินอย่างนั้นแล้วก็ไม่กินสารปรุงแต่งมากคือมากินอาหารที่ค่อนข้างจะเรียบง่ายแล้วก็เป็นธรรมชาติที่สำคัญที่สุดคือกินอาหารที่ทำเองพอเราทำเองปั๊บเราจะรู้ว่าเราใส่อะไรลงไปบ้างในอาหารการกินของเราเราจะเข้าใจชัดเลยว่าอ๋อที่กินอร่อยเนี่ยมันโดนสารตัวนี้สารตัวนี้สารตัวนี้ลงไปแล้วก็ส่งผลให้อะไรกับร่างกายคือพยายามอ่านเวทนาที่กายแล้วก็ที่ใจว่าเราชอบมันชอบตรงไหนอ๋อ ต้องมาสอนเขาใหม่ ต้องสอนเขาใหม่หมดเลย สอนว่ากินเอาประโยชน์ กินกันตาย กินฆ่ากิเลสอย่างเงี้ยค่ะ กินด้วยปัญญาไม่กินด้วยตัณหา ก็คือไม่เอารสชาติแต่เอา ถ้าเรารู้ประโยชน์นะ มันมีความสุขจากการกินเอาประโยชน์อ่ะ ทุกคนน่ะอยากได้ประโยชน์หรอก อยากได้ความสุขจากการที่มันมีประโยชน์จากการกินอาหารที่มันเป็นธรรมชาติอ่ะ ฉะนั้นอาหารธรรมชาติเป็นตัวบอกบ่งชี้ว่า อ่า ชีวิตจริงๆเราเซลล์เราต้องการอาหารที่เป็นธรรมชาติ ไม่ใช่รสชาติ แต่เป็นธาตุที่มันมาจากธรรมชาติ
อันนี้คือขั้นตอนการปรุงอาหารเป็นยาอีก
ใช่ค่ะ ต่อไปตอนข้าวมันจะเดือดอย่างเงี้ย ให้เราใช้เกลือโรยลงไป เพื่อให้เกลือไปรวมตัวกับเนื้อข้าว มันจะทำให้มีเพิ่มความแน่นกระชับของเซลล์ แล้วก็มันจะดูดซึมที่บริเวณวิลไลมันจะไม่ดูดซึมที่ในกระเพาะ เพราะฉะนั้นคุณภาพของเลือดก็จะขึ้นขึ้นเต็มที่เลย มันทำให้ภูมิต้านทานระบบต้านทานจะแข็งแกร่งมากเลยค่ะ แล้วก็มันทำให้เป็นด่างด้วย ข้าวสมูที่หุงด้วยดอกอัญชันกับข้าวสมูที่หุงธรรมดาจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าความความเหนียวนุ่ม ดอกอัญชันมันจะทำให้มีเหนียวนุ่มมากกว่า แล้วก็รสชาติถ้าเราใส่เกลือไปมันจะเข้มข้นขึ้น แยกกันได้เลยชัดเจน ข้าวซ้อมมือหุงใส่ดอกอัญชันแล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อย เพื่อจะปรับให้เลือดมันคุมเป็นเลือดที่มีคุณภาพนะคะ มันก็ได้ประมาณนี้ คืออัญชันจะช่วยให้ฤทธิ์เย็นเกิดขึ้นแล้วได้สารอาหาร นี่มันเหมือนกับเรากินข้าวกับผักเรียบร้อยแล้ว ถ้ากินข้าวกับผักกับเกลือ กินข้าวกับเกลือเป็นอาหารที่สุดยอดที่สุดของการที่เหมาะสมกับเซลล์ที่สุดไม่รบกวนร่างกายที่สุดแล้วก็ดีที่สุดลองทำมาแล้วมันได้ผลดี